เรื่องบางอย่างนะครับได้ยินกับหูเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง และเรื่องเหล่านั้นควรได้รับการพิสูจน์ว่ามันจริงหรือไม่ เรื่องราววันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของผู้หญิงท่านหนึ่งครับเธอเนี่ยเป็นสาวชาวเวียดนามเท้าความกันนะครับว่าเธอเนี่ยก็เป็นคนเวียดนามปกตินี่แหละซึ่งเวลาที่เธอครับอยู่ที่เวียดนามเธอก็เล่านะครับว่าตอนอยู่ที่นั่นเนี่ยนะทุกคนที่นั่นเนี่ยมักจะพูดถึงประเทศไทยแล้วก็พูดเยอะด้วยซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพูดกันเนี่ยนะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีไม่ดีไปซะทุกอย่างเลยก็ว่าได้ครับและเธอเนี่ยก็เชื่อด้วยว่ามันน่าจะไม่ดีจริงๆเป็นไปได้นะครับว่าเรื่องราวอันนี้เนี่ยเธอเนี่ยฟังตั้งแต่เด็กยันโตเลยก็ว่าได้จนกระทั่งเธอนะครับเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่และมีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นเธอเล่าต่อนะครับว่าเธอเองเนี่ยได้มีโอกาสไปเที่ยวมาแล้วหลายประเทศด้วยกันแต่ว่าไอ้ plan เที่ยวของเธอเนี่ยไม่มีประเทศไทยมาก่อนเธอเนี่ยเริ่มท่องเที่ยวจากประเทศต่างๆที่มีชื่อเสียงนะครับอาจจะเป็นอเมริกายุโรปอะไรอย่างนี้ซึ่งเธอเนี่ยก็เที่ยวมาแล้วหลายที่ด้วยกันอย่างไรก็ตามครับเธอเนี่ยเหมือนกับมานึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยในอดีตเนี่ยคนแถวบ้านฉันมันเคยพูดเอาไว้นะว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ด้วยความว่าตัวเองครับเป็นนักท่องเที่ยวและชอบเที่ยวรอบโลกเนี่ยก็เลยมาฉุกคิดว่าเอ๊ะมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอและเรื่องราวดังกล่าวนะครับเธอก็คิดว่ามันผ่านไปแล้ว20 ปีมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าสุดท้ายแล้วครับเธอตัดสินใจบินจากประเทศเวียดนามมาที่ประเทศไทยฮะเพื่อมาพิสูจน์ว่าเฮ้ยมันจริงอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่าแน่นอนครับในระหว่างที่เธอนั้นบินมาที่ประเทศไทยก็มีความคิดแบบว่ามันจะน่ากลัวหรือเปล่านะมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะแอบคิดอยู่บ้างทีนี้ครับเมื่อเธอเนี่ยบินมาถึงที่ประเทศไทยแล้วก็เริ่มท่องเที่ยวเนี่ยเธอก็สังเกตเห็นนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากฝรั่งเยอะมากเดินกันเต็มไปหมดเลยไหนบอกว่าไม่ดีไงทำไมคนเยอะแยะขนาดนี้ซึ่งเชื่อไหมครับว่าในระหว่างการท่องเที่ยวของเธอเนี่ยเธอได้มีการสังเกตนะครับแล้วก็มีการเปรียบเทียบการท่องเที่ยวที่ประเทศเวียดนามแล้วก็ประเทศไทยนะครับว่ามันมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรซึ่งเธอก็เล่าต่อนะครับว่าจากการสังเกตของเธอเนี่ยการมาที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับเธอบอกว่าถ้าคุณเป็นคนที่รักในเรื่องของประวัติศาสตร์หรือว่าเรื่องราวเก่าๆนั้นประเทศไทยเนี่ยโอ้โหวัดเยอะมากเลยซึ่งแต่ละวัดนั้นก็สวยสวยต่างจากที่เวียดนามครับไม่ค่อยมีและอีกหนึ่งเรื่องครับที่เธอเนี่ยชอบมากๆนั่นคือเรื่องราวของการเปิดเผยเรื่องของเพศครับเธอบอกนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยใครจะเป็นเพศไหนก็ได้จะเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นเลสเป็นเบี้ยนเป็น transgender อยากเป็นอะไรเป็นได้เลยคนที่เป็นเพศต่างๆเหล่านี้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเรียบง่ายและแสนสบายไม่มีใครมาบูลลี่ไม่มีใครมาจับผิดไม่มีใครมาเจาะแจ๊ะจอแจด้วยโดยเฉพาะผู้ใหญ่ครับที่อยู่ร่วมกับวัยรุ่นได้อย่างง่ายดายไม่มีการมาถามว่าทำไมเป็นตุ๊ดทำไมเป็นเกย์อย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีการมา ถามอะไรให้มันเกิดปัญหา ผู้ใหญ่ก็รับได้อย่างง่ายดายและมองว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะเป็นการใส่ใจกับเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน เธอบอกนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยเธอเองเนี่ยมีโอกาสไปเที่ยวหลายประเทศแล้วนะ ในเอเชียเนี่ยบางประเทศเนี่ยอาจจะดูเจริญกว่า แต่เรื่องของเพศนั้นยังไม่ค่อย open เท่าไหร่เลยแถมมีการบูลลี่มีการเหยียดทำให้การแสดงออกเรื่องของทางเพศนั้น ยังคงถูกเก็บไว้อยู่เบื้องลึก เพราะกลัวว่าการเปิดเผยจะทำให้เกิดปัญหาดราม่าหรือว่าเกิดความอับอายเกิดขึ้น แต่ที่ไทยอยากเป็นอะไรเป็นไปเลยมันดีอ่ะดังนั้นจากประเด็นเรื่องของเพศเนี่ยเธอบอกนะครับว่าก็เพราะอย่างนี้ไงล่ะประเทศไทยอ่ะเปิดเรื่องเพศและทำให้หลายคนที่เขาเป็นเพศที่3เนี่ยเลือกมาเมืองไทย เพราะได้มาเจอเพื่อนๆได้มาหาเพื่อนใหม่ มันกลายเป็นสังคมใหม่สำหรับชาวต่างชาติ และมันก็เป็นสังคมใหม่ครับประมาณว่า I can't bear อยู่ประเทศอื่นฉันต้องแบบ keep look ไม่กล้าแสดงออก แต่อยู่ที่ไทยเนี่ยปล่อยผีเต็มที่จ้าไม่มีใครว่า จากเรื่องของเพศแล้วเนี่ยเธอไปเล่าต่อเรื่องของอัธยาศัยของผู้คนที่ประเทศไทยนะ เธอบอกว่าเป็นอะไรที่ Amazing และมหัศจรรย์เป็นอย่างมาก เพราะคนไทยเนี่ยบุคลิกดีมาก ร่าเริงแจ่มใส เป็นมิตรแล้วก็มีสุขภาพที่ดี สุภาพเรียบร้อย แถมมี mindset ที่ค่อนข้างดีซะอีก คนไทยเนี่ยอะไรก็ได้ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคนต่างชาติทุกเมื่อ เธอบอกนะครับว่าหลายครั้งเนี่ยเธอใช้เงินไม่เป็น แล้วก็ไม่รู้ว่าจ่ายไปแล้วต้องรับเงินทอนเท่าไหร่ แต่แม่ค้าพ่อค้าหลายๆคนเนี่ยก็ชูนิ้วชูมือให้เธอดูนะครับว่าต้องเป็นเงินเท่าไหร่ทำให้เธอเนี่ยเข้าใจได้ว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ อีกทั้งบางครั้งเนี่ยเธอจ่ายตังไป แล้วเธอเนี่ยอาจจะลืมก็ได้นะครับ ปรากฏว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเรียกให้เธอครับกลับมารับเงินทอน เขาบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าคนไทยจะซื่อสัตย์ได้ขนาดนี้ ซึ่งเธอนะครับได้พูดถึงแท็กซี่อีกว่าในหลายครั้งที่ฉันใช้บริการแท็กซี่เนี่ยนะฉันก็พบว่าหลายครั้งด้วยกันแท็กซี่นั้นอารมณ์ค่อนข้างฉุนเฉียว อารมณ์ร้อน ยิ่งรถติดยิ่งอารมณ์ร้อนขึ้นไปอีก แต่เมื่อไรก็ตามที่พวกเขาสามารถไปส่งเธอตามจุดหมายปลายทางสำเร็จแล้วเนี่ยแท็กซี่เหล่านั้นก็มักจะอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใส ซึ่งเธอก็เข้าใจนะครับว่าเพราะอะไรแท็กซี่เหล่านั้นถึงอารมณ์ร้อน และนี่ครับคืออีกหนึ่งความประทับใจของเธอ และเรื่องสุดท้ายที่เธอชอบมากเลยนะครับคือเรื่องของอาหารไทย เธอบอกอย่างแรกนะครับว่าชื่อเนี่ยบางทีก็จำยากไปนิดนึง แต่ชื่อที่ยากนั้นมีความแตกต่าง เธอบอกว่าแต่ละชื่อนั้นมีความไม่เหมือนกัน ซึ่งแต่ละอย่างนั้นมักมีเอกลักษณ์รสชาติเป็นของตัวเอง เช่นต้มยำกุ้งเนี่ยมันก็จะมีความเปรี้ยวๆเผ็ดๆซึ่งเธอก็บอกว่านี่แหละอร่อยมาก สุดท้ายนี้เธอยังบอกต่อนะครับว่าการมาเที่ยวเมืองไทยคนเดียวนั้น ถ้ามาในรูปแบบของนัก backpacker นั้นก็สามารถที่จะเดินเที่ยวได้อย่างสบายใจไม่ต้องคิดอะไรเยอะ หรือถ้ากลัวเหงาก็สามารถจ้างไกด์หรือว่ามัคคุเทศก์ได้ พร้อมให้บริการทุกเมื่อ และพวกเขาสามารถพาเราเนี่ยไปยังสถานที่ที่น่าตื่นเต้นได้อีกด้วย อย่างไรก็ดีครับ เธอนั้นได้เขียนสรุปเอาไว้สั้นๆนะครับว่าประเทศไทยกับเวียดนามนั้นเอาจริงๆนะ แม้ว่าหลายคนจะมองว่ามีความใกล้เคียงกัน แต่ตัวเธอบอกนะครับว่าเธอเนี่ยมองว่าเวียดนามนั้นยังตามหลังไทยอยู่อีกค่อนข้างเยอะ และเวียดนามควรที่จะเพ่งเล็งไปเรื่องของเศรษฐกิจก่อน เธอเชื่อมั่นนะครับว่า ถ้าเศรษฐกิจมันดีเนี่ยการท่องเที่ยวมันย่อมดีขึ้นอย่างแน่นอน ในส่วนของความคิดเห็นนะครับก็พบว่ามีชาวเวียดนามจำนวนมาก ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็พูดไปทางเดียวกันว่า สิ่งที่เธอพูดนั้นเป็นเรื่องจริง และเราควรยอมรับมัน และเรียนรู้จากประเทศไทย เพื่อนำไปปรับปรุงการให้บริการที่เวียดนาม นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดครับ คุณผู้ชมนะครับดูคลิปวันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อบอกกันได้เลยแล้วกันนะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากๆฝากกด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องกราบขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ